สบ,บายดีเดอ้อพี่น้องสบ,บายดีทุกท่านพี่น้องเมนี่ซาซชนิออกมานะคือเก่าเหลียงงวัวกระเป็ดกระไก่พี่น้องขั้งไว้ล้มบีวีบรรยากาศทงนาง,นงัวกระทนาออกจะมาหา,ยาหยาเหงงัวคือเก่าพี่น้องเพราะเขาเฮากระทันได้พ่อเกี่ยวมันออกที่เลื่องๆเลยเด้อพี่น้องเลยเสียเกี่ยวแล้ว บรรยากาศดีแบบว่ามันลมพนะพี่น้องเนี่ยคือฝนสิเบิร์ตเนี่ยพายาเกี่ยวเข่าก็เกี่ยวเด้อช่วงนี้อากาศดีแฮงร่มเย็นสบายอากาศดีดีอยู่ท้องหน้าพี่น้องเลยสูปอากาศท้องหน้าลมบีบีนี่คือไข่แน่น้ะพี่น้องสบายจิตสบายใจใน่ท้องหน้า หาเลี้ยงงอเลี้ยงมออยู่ทงนาสบายแล้วบัดอนัรนี่บ้ไข่บบออกสัอเอ้าจะไปชักเขี่ย <c oughs> กินเอาใส่อันกับอันอันห้กินก็นยังเขี่ยได้พี่น้องเลยเขื่ออะไรเนาะไก่มันจะเคยเขี่ยเ,ยอ,าเอางอออกมาก,ก็า อยางัวพี่น้องก็เพราะว่าเขายังบันทัดเด็กเกี่ยวพี <S <S ่น้องจะสบายดีเด้อเขายังบันดเกเกี่ยวเขาก็เลยบอกมีหม่องผูกพี่น้องก็เลยแต่ละมือแต่ละวันกะยากน้ำง่วนี่หัวเสื้อก็มันใหญ่สูงเลยตัวนี้เออพี่น้องใหญ่ใหญ่กว่าหมูมาเบิ้งมือนี่นะสูงนี่ ามานี่เร็วๆลูกเร็ว,ว,รวนี่ทุนเงินมานี่ทำกับดบมีหายเขาได้เขาลายอะไรมาสูงบบลแล้วมันมันเห็ดครึงลึงมานี่ลงทุนเงินต่างมันใหญ่เนาะต่างมันสูงโอ้ยแล้วอย่างมาเต็งนอนเต็งเที่ยวอยู่ของมาลงเออเออของไป ทาไปหา,า,า,หาทัดเนามาดี้นีเนูเนกไว้เล่นเล่นบนมอได้วาออกคืคอกเขาได้กินบ่อเปลือน้อกเขเข่าก็ล่มบ้ลยเริ่มเลื้งเลยเน๊บบรรยากาศดีดีพี่น้องก็อยู่ทง่งนาสบายใจออกนะมาอ,อยู่น้านะแตบมีเงินนกยังผูกเขินอยู่เนี่ยในนยน้อลังน้อยอยู่ มา,ารมศาร์แบบนี้เอาลูกมาเฮมาเพมาม <c oughs> ันแดดก่อนสีอภาพพนันนี้พี่น้องเนยพันนน้อยน้อยใช้กระสอบไปดังไฟ พอถ้าออกมาเกี่ยวเขาเนี่ยแตายเ,เรื่องเอาห่วงเขาแม่เจยแม่จ้ะท่านมองได้มีห่มไ่อยากเป็นโลกเป็นอันนี้โลเราเป็นน้ำหม่ม เทาก็ได้เห็ดเที่ยเดียวเราก็กระด้เห็ดเลยเทากรได้มันก็ได้ชนเดียวชนหนึ่งก้าตายเหรอเสียงนก ไข่ไว้สามหน่วยกามากินพี่น้องเลยหวัวกาลายลายกาสองตัวมวันนะแล้จังมาต่อกินไข่อยู่ในถงยางขาดปัสถงยางจ้ะก็สองหน่วยเพือ่อพระเจ้าอันโยอันหยาขึ้นมาหวาัวเลือกไข่หน่วยเดียวพี่น้องเลยกาลายธรรมศาสตร์ยังลายนกยนก,รก,กระลายนกกดกาหอกกับหอกก็เล่นแต่นี่ได้พี่น้องเลย ันเคื่อนหมัข้ามเนี่กะตหนูตกแตตันหน่อยเต่งกรยงเงๆไลายหามนเวลาเห็นมันเรากระจับกล่องหันนำเต่งใมาพีู่นี่มาพีเาเลยแฮปปีแล้วบ่นฮะเจ้าสามปีหล้วบ่ เนือา่าได้สามสี่ปีหรืสามปีนี้วตัมันได้นอกนอกจิหอจอปีสมปีปกติงอมันอยู่อันบบเก่สจะปีแบบพอดี 哇。Oh. โอ้ยน้ำมันะมนเยน้ยาล่านะมาบจนเบิดอันนี้นะ<ม>ปนก็คืนเ่ย้อ้ยลบเบิดแม่ตบแห้งเต๋อปนก็ได้ วันี่นอะโอ้มันเป็นแบบนี้แหละมันมนักน้ำแล้วก็มีลมแน่มันก็เลยเป็นแบบนี้มองนี่นะนะลมคู่ปีปีได้กับลมเลื้ยงหล่หะแค่เนี่ยแต่มันเลืล้ยงแหละลมเนาะถ้ามันโมเลื้ยงเนาะบริได้ได้ไหม แล้ี่ังกินเบิดพี่้องเลยทำสิเท,ที่ยวบ่นใช้ก,รรนกันแลยกรับนหนึ่งสองสามไห่เหรอไสองอสี่สองส,ส,องสี่ที่มันออกอย่วงก่อน มื่อวานอันคุยเาบอเมื่อวานคุยห้ามันไปหาหย่าให้ว่ากันเด้พี่น้องกันตัดญ้าให้งูตัวอันใพระเอาม้าหน้าเขาจะเอาอล้วกันโคดถ้าเราน์โคดถทาเราทาทาง้อเจ้าไม่ทางใกลคืออยู่ได้เนาะน่ะมันจะเป็นจุกหลงเขาก็เอาอัน อันเพื่องใส่หรือว่าไม่เพื่องใส่อะไใส่มันเขาวไปใส่หนึ่งนะผักเลยขาวขาวขอป้าไหมลูกขอป้าไหมมุ้งหัวจี๋ขาวได้ไหมขอป้าปอยแล้วกับขอบป้าไปไป,ป,ปช็อ พี่พี่ห้องมาใน้าชนี้กบสิลงเงนไปเอาห้าแห้ง่ากอนเด้อเดี๋ยวกันปหนตาพี่นอะดีมีแห้งประสบกุกเนพี่ละอมบรรยากาศดีแห้งขาอบ่าบิ้งบิ้งขอป่าบิ้ง